ครับ ลองเบิ่งว่ามันสิหมานคือจารย์ภพรักบ่ครับ
นี่ครับ นี่อยู่กับภพรักบ่าวขี้ค้านครับ มื้อนี้เฮามาใส่เบ็ดประมาณ
ใส่แบบนี้ ใส่เบ็ด การใส่เบ็ดมันต้องย้ายไปก่อนครับ
นี่ครับ เบ็ดประมาณ 20 กว่าหลังครับ แต่คันนี่ให้ก็ไม่สาวครับ นี่ครับ นี่เฮาการที่ใส่เบ็ดเฮาก็ปักไว้ก่อนครับ แล้วแต่ความถนัดของผู้ใดครับ แต่ไอ้ที่เฮาใส่ก่อนคือ เสียบไปก่อนคือ มันหนักครับ มันคันเท่าไม้สาวครับ มึงครับ โอ้ย นี่คือการโวเล่นวงหัวครับ เดี๋ยวเฮาก็สิปักไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเฮาก็มาใส่เหยื่อ ค่อยมาดูกันอีกเทื่อนึงครับ โอ้ บรรยากาศครับ บ้านนาครับ สดใส นี่ครับ เฮาก็เริ่มใส่หลังแรกครับ นี่ครับ วิธีปักเบ็ดในคันนาครับ บ่ต้องแหวกครับ เดี๋ยวเขาสิพังครับ บ่แม่นเขาเจ้าของครับ นี่ครับ ผู้ใส่ก็รูปหล่อเหลือเกินครับ เหลือแต่ปลาแล้วสิหมานบ่หมานครับ นี่ครับ เหยื่อเฮาก็ใส่เป็นไอ้ไส้เดือนตัวน้อยครับ แต่ไส้เดือนตัวนี้ก็ตัวใหญ่เลยครับ โอ้ บ่แม่น คนละไส้เดือนครับ นี่ ไส้เดือน <laughs> นี่ครับ
ตัวเลย
นี่นะครับ ใส่ก็ใส่เป็นตัวก็ได้ครับ ใส่ครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ ครับ นี่ครับ พุ่นเฮาก็ใส่มาพุ่นครับ สุดพุ่นครับ นี่เขาเริ่มใส่ครั้งแรกครับ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตใส่ก่อนครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งตอนยามอย่างเดียวเลยครับ โอเคเนาะครับ นี่กำลังยางใส่อยู่ นี่ครับ ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับ ตอนนี้กลางค่ำกลางคืนเฮาก็มายามเบ็ดครับ หลังจากที่เฮาได้ปักเบ็ดไว้เมื่อตอนค่ำนี่ ช่วงก่อนหน้านี้ก็มีฝนโปรยลงมาครับ นี่ครับ อยู่กับนายพรานอวงครับ โสดนะครับ นี่เบิ่งหน้าตาครับ นี่ก็มาหลายคนอยู่ครับ โอ้ บรรยากาศบ้านเฮามันก็
จะเห็นเลย
สวยหรูจังซี่แหละครับ มีได้ยินเสียงเขียดจะนาน้อยฮ้อง เก๊ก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  โอ้ ตัวนี้ไก่ครับ <laughs> นี่ครับ
โอ้
นี่ โอ้ นี่เห็นว่าเสียงเขียดจะนาครับคุณ นี่ครับ
ตัวเลยบ่ข้างหน้า
นี่เอาใส่บ่ถืกครับ
บ่มีไฟเงี้ย
เอาพยายามไปเรื่อยครับ
จับตากันนี่
บ่ถืกครับ มันยังหมดครับ
โอ้ มันลืมเบิดไป
รอรุ่นอันต่อไปครับ อันถืกอย่างเดียวครับ เพราะสิให้เมืองครับ เพราะว่ามันเบ็ดมันประมาณ 20-30 คันหลังนี่นะครับ อู้ งี้บ่ งี้บ่ อู้ อู้ ใจเย็น ใจเย็น โอ้ย นั่น
ตาบอดบ่นี่
โอ้ รอหาปลาหมานครับ
บอดบ่นี่ครับ
แต้มแรกครับ แต้มแรกแฮงหมานครับ มึงหน้าตาคนหามึง โอ้ นี่ครับ มือ นี่ครับ
ไป
นี่ครับเดี๋ยวเราก็ปลดปลาก่อนครับ
เบ็ดครับ
เดี๋ยวขั้นต่อไปค่อยว่ากันใหม่ครับน่าจะ มื้อนี้ว่าต่ำกว่า4-5 โลครับ คาดการณ์ได้ครับแต่บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้ครับเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันครับ หากินก็เป็น บ่ฮู้ว่ามันสิได้บ่ได้ครับมันเป็นเรื่องปกติครับแต่ปกติแต่ละมื้อก็ประมาณ4-5 โลครับ ย่างครับย่างย่างย่าง เดี๋ยวก็ลุ้นขั้นต่อไปครับ ขั้นนั้นคือจมวะ ขั้นนั้นคือจมวะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันครับใส่เหยื่อก่อนครับปลดปลาก่อน เอา บ่รอหากินหมันซ้ำนี่ใส่ผลโมอู้อิหยังอิหยัง
เอาแล้ว
เอาแล้ว เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยปลด
โอ้
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกใจเย็นใจเย็นอย่าดึงดึงสั่นที่ละ
ปลาดุกหน้าครับ
โอ้ไปปลดเขาปลดเขา
เล่นนะ
โอ้ นี่นะครับ
โอ้เหลืองหุยๆเลยพี่น้องเอ้ย
แผลวะเนี่ย
อุ้ยเกลือเขาคือมัน
เอาเขาบ่เลย
โอ้ใหญ่เลยครับ นี่นะครับอู้ นี่ครับแต้มสองครับยงมั้งแต้มสอง เออ สำแขนครับนี่ครับ มารอหากินหมานครับเอาแต้มสองปลดก่อนครับ
ปล่อยไปยัง
ฮะ
ปล่อยเลย เอาถึงนั้นลงมาที่นี่ไหมมันจะบรุษนี่ไหม
เป็นยังอ่ะเป็นยัง เป็นยังปลาถือบ่
เอาถึงปุ๊บ
ปึ๊บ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 อย่ามวนไหลไปเอาปลา
ปล่อยมันเราใจ
ไปเอาปลา
เดี๋ยว
ไปไปไป
ปุ๊บ
ปึ๊บปึ๊บ
ปุ๊บปุ๊บ
ปลดน้ำเด้อครับเอ้าเพิ่งเงียบ
ไปแล้ววะ
เฮ้ยยัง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 ปลดคอเขาน้ำปลดดุกปลดดุกปลดดุก เดี๋ยวดึงอย่าไปดึงสั้นปลดคอเขาก่อน ใส่สามครับ แต้มสามแต้มสามโอ้โห
ยังหุย
อุยหุยอุยหุยรู้จักอุยหุยไหม
โอ้กินไข่กินขี้กินนอนกินเข่า
โอ้สุดยอดยอดโอ้ตัวใหญ่ครับ แต้มสามครับ เออ ดุกนาครับดุกนาบรอหากินหมานคำนี้ใส่ได้ผลครับ
อย่าปากกูนะ
ครับ นี่ครับกำลังปวดอยู่ครับเดี๋ยวเราพยายามอันหลังต่อไปครับเดี๋ยวเขามาสรุปแต้มทีเดียว เราก็ยามไปเรื่อยแล้วครับ แต้มที่สี่มันได้สิมาครับ เฮ้ย นั่นนะอะไรนั่นนะ นี่ยังไง
ต่ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาดุกบ่ เฮ้ยอยู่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  แต้มสี่จะได้ไหมครับต้องขึ้นจากน้ำก่อน โอ้ปลาดุกครับ โอ้ยดุกไซส์ใหญ่ครับ ไหน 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 เอา มึง ใส่ไงมึง
มานเบ็ดมานครับ
เอามันนิ่งๆ มึง อู้ ปลาดุกขี้โพนครับ ใหญ่แฮงครับ ใส่ 4 ตัวโลนี่ครับ อู้ งามแฮง เมืองนายพรานครับ อู้ เอาปลด ปลด ปลด เฮาสิได้แต้ม 4 แต้ม 5 แต้ม 4 แล้วนี่ แต้ม 5 แต้ม 6 ก็สิมาเรื่อยๆ แล้ว มันหมานนะ ปลดก่อนครับ เดี๋ยวค่อยลุ้นกันใหม่ ค่ำคืนนี้ก็ได้ประมาณสี่ตัวครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังเดินกลับครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ